สวัสดีจ้า น้องโย <laughs> พ่อดมตั้งกล้องไว้แล้วก็เดินไปเอาอ่ะ โทรศัพท์อีกเครื่องนึง ขอบคุณจ้า น้องโยง ทานกาแฟหรือยังตอนเช้าๆนี่ <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดี ตอนเช้าอากาศยังเย็นอยู่นะคะ ยังไม่ร้อนเลย ยังเย็นอยู่ เดี๋ยวตอนสายๆบ่ายๆก็คงจะร้อนแน่นอนเมื่อวานนี่ร้อนมากเลย ขอบคุณจ้า ขอบคุณ ขอบคุณหนึ่งไลค์หนึ่งเลิฟนะจ้า น้องยงจ้า วันนี้วันหยุดพักผ่อน ให้เต็มที่นะคะ ระยองก็ร้อนมากๆ ตอนเช้านี้คงยังไม่ร้อนเนาะน้องยง อากาศมันเริ่มจะร้อนแล้ว นี่เป็นอะไรกำลังเชื่อมต่อว่างั้น โอ้ย นั่งอยู่ใกล้ ไวไฟ ก็ยังมามีการเชื่อมต่ออีก เป็นยังไง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแปดล้านดวงใจบ้านพยุงวงศ์ที่ อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตอนเช้านี่อากาศยังเย็นสดชื่นอยู่ มีลมเล็กน้อย บ่ายๆเนี่ยคงจะร้อนเมื่อวานนี้ร้อนในช่วงบ่าย ที่วารินชำราบเด้อค่ะ วารินชำราบ ให้ดูบรรยากาศหลังบ้านจ้า ดวงอาทิตย์กำลังขึ้น ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเก้าล้านดวงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟจ้า พิกัดที่อำเภอวารินชำราบ บริเวณก็อยู่ใกล้ๆแถว วัด หนองป่าพงนะคะ โรงพยาบาลวารินชำราบด้วย พิกัด ช่วงเช้าอากาศยังเย็นสดชื่นอยู่ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ วารินบ้านเฮาวารินบ้านเฮา ไปอยู่วารินอุบลแน่นอ อากาศวันนี้สดชื่นจะสดชื่น เดี๋ยวจะย้ายมุมไปที่ ดอกไม้ ชมดอกไม้ สวยๆมากกว่า อ่าชมมุมนี้บ้างจ้า อ่าวันนี้เอามุมดอกไม้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ มีข้อความถูกลบ จากไหนไม่ทราบ ขอบคุณกำลังใจนะคะ ชมดอกไม้สวยๆ เป็นดอกไม้สีเหลือง สวยงามมากเลยเนี่ย ทุกบ้านเขาชอบปลูก ออกดอกทุกฤดูเลย ตลอดปีเลยค่ะ ดอก อันเนี้ย ดอกทองอุไร เป็นดอกทองอุไร สีเหลือง ออกดอกตลอดปีเลยเนี่ย พอมันหล่นก็จะขึ้นมาใหม่เรื่อยๆเนี่ย ทั้งปีเลยค่ะ สีเหลืองแบบนี้แหละ ทุกบ้านนิยมปลูกเพราะว่าเป็นดอกตลอด เป็นดอกตลอดปีเขาก็เลยนิยมปลูกทองอุไรเนี่ยเขาบอกว่ามีสีชมพูด้วย แต่ส่วนมากก็จะเห็นแต่สีเหลืองสีชมพู เคยเคยสั่งซื้อมาปลูกแต่ว่าไม่ติด ตุยก่อนตุยก่อน หรือว่ามันจะไม่ถูกกับอากาศบ้านเราก็ไม่รู้ อากาศแถวอุบลแถวอีสานเนี่ย เห็นเขาปลูกในในเน็ตนะคะสีสวยมากเลยเนี่ยดอกทองอุไรสีชมพูแต่นี่เป็นสีเหลืองออกดอกทั้งปีเลย นี่ต้น ต้นข้างๆในต้นนี้นี่ นี่ นี่ค่ะ อันนี้คือมะยมต้นมะยม มัน โตขึ้นมาหน่อยก็ตัดกิ่งออก เพราะว่าต้องการให้ให้อะ อะโวคาโดนี่ต้นอะโวคาโด ต้องการให้ต้นอะโวคาโดนี่ใหญ่ แต่ต้นมะยมนี้ก็ ตัดใบออกก็ยังขึ้นมาอีกก็ปล่อยให้เขาขึ้นแบบนี้แหละ สวัสดีจ้าพ่อบ้าน ไม่เจอพ่อบ้านหลายวัน พ่อดมก็มีแต่ไปเลาะไปเลาะหมายถึงไปเที่ยว ไปเที่ยวข้างนอกไปโน่นไปนี่ สวัสดีจ้าพ่อบ้านกาแฟหรือยังเนาะ น้องยงก็พ่อพ่อพ่อ พ่อบ้านเราพ่อบ้านเรา ที่วารินอากาศเย็นนะคะอากาศตอนเช้ายังเย็นอยู่ แต่บ่ายๆคิดว่าน่าจะ น่าจะร้อนเหมือนเมื่อวานนี้ร้อนอากาศ วันนี้ให้ชมบรรยากาศ ข้างบ้านดอกทองอุไรสีเหลือง สวยงามอลามตา เดี๋ยวเลื่อนเข้าไปอีกสักนิดนึง อืมเลื่อนเข้ามาอีกนิดนึง มีที่นั่งจิบกาแฟด้วย ที่นั่งจิบกาแฟด้วยนะ เนี่ยเนี่ยทำเองทำเอง เป็นบริเวณข้างบ้านจากบริเวณข้างบ้าน ขอบคุณสามไลค์สามเลิฟนะคะ ขอบคุณเจ็ดล้านดวงใจ วันนี้พ่อบ้านดื่มกาแฟหรือยังวันนี้ทำอะไร วันนี้ขึ้นไลฟ์ไหมอุ้ยถามหลายอย่างจังเลย ขอบคุณมากๆนะคะ ร่มรื่นดีจ้า ก็พอได้ สดชื่นร่มรื่นอยู่ น้องยงนี่ ต้นอะโวคาโด ต้นอะโวคาโดค่ะกำลังโต ถัดไปก็เป็นต้นสะเดาสะเดาหวานเนาะเขาเรียกมันขมนิดเดียว ก็เลยเรียกสะเดาหวาน อ่านั่งดื่มกาแฟตอนเช้าๆ แต่วันนี้ประดมทานข้าวแล้วล่ะทานข้าวเช้าแล้ว เจ็ดโมงเนี่ยต้องทานข้าวเช้าเลย ส่วนสายๆก็จะเป็นกาแฟเย็นกาแฟเย็น กาแฟโบราณ อะโวคาโดยังไม่ออก เนี่ยปลูกได้ ได้สาม ปีปีที่สี่แล้วนะน้องยง วันนี้คงไม่เอาอะไรเลยครับวันนี้พักผ่อนเนาะพ่อบ้านเนาะ วันนี้พักผ่อน วันนี้ก็โอกาสเหมาะๆได้เฉยๆหรอกป้าดมอะ ตอนเช้าอะ แต่ว่ามัน กิ่งตอนปลายมันมันหักแล้วนะอะโวคาโดน่ะ มันกำลังจะแตกก้านใหม่ อู้ดอกสะเดาก็สวยนะดอกสะเดาก็หอมนะ ผมคิดว่าทำงาน เออพ่อบ้านต้องทำงานอะ ทำงานบ้านหรือว่าทำงานสวนพ่อบ้าน เนี่ยป้าดมจะพาดูดอกสะเดาหอมนะ พ่ออยู่บ้านเหรอ <laughs> พ่ออยู่บ้านใช่ไหมวันนี้นี่ค่ะดอกสะเดาเนี่ย หอมนะ น้องยง ดอกสะเดาเนี่ยถ้าตอนยังไม่ยังไม่บานเนี่ยเอาไป ลวก กินกับน้ำพริกอร่อย นี่ ดอกสะเดาดอกสะเดา หอม เออดอกสะเดาก็หอมนะ เนี่ยบานหมดแล้ว กินไม่ทัน ขนาดเก็บไปให้เพื่อนก็ยังกินไม่ทันอีก บานเต็มต้นเลยดอกสะเดา ถาม ถามเยอะเนี่ยคำถาม คำถามสามคำถามในประโยคเดียว <laughs> ดอกสะเดาจ้า ดอกสะเดา เออ ดอกสะเดาบานก็ก็สวยเหมือนกันเนาะ เนี่ยเพิ่งเห็นความงามของเขาเนี่ย ดอกสะเดา พอมีต้นเองกินไม่ทันจริงๆ ใช่ใช่ยังยง ถ้าเราถ้าเราไม่มีต้นนะ ต้องซื้อที่ตลาด ซื้อมัดเดียวก็ทานไม่หมดแล้ว เนี่ยขนาดเก็บไปฝากเพื่อนตั้งหลายครั้งแล้วนะ เพื่อนเขาเอาไปกินกับน้ำพริก น้ำพริกปลาทู เขาบอกอร่อยมันไม่ขม ก็เก็บไปให้เขาอีก เนี่ย เก็บไม่ทัน บานเลย อ๋อเพิ่งออกปีแรกสะเดาสะเดาขมหรือว่าสะเดา แต่ว่าปัจจุบัน ปัจจุบันเดี๋ยวนี้ก็มีแต่สะเดาขมน้อยแหละเนาะ เราก็เรียกสะเดาหวานเนาะ เนี่ย มาดูดอกไม้สวยงามดีกว่า นี่อะโวคาโด ข้างบ้านก็จะเป็นสวน สวนข้าเจ้า นี่สวนเรา นี่สวนข้าเจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องยง ขอบคุณพ่อบ้านเด้อที่มาเป็นเพื่อน เนี่ยเป็นเพื่อน ขอบคุณกำลังใจ โอ้ ต้นหมากใบแห้งแล้วเดี๋ยวไปดึงออก กินเบื่อ กินบ่อยๆ กินไม่ทันเนี่ยต้นเพกาที่บ้าน ป้าดมน่ะกินบ่อยนั้นก็เบื่อ เดี๋ยวนี้พ่อบ้านเขาตัด ตัดต้นทิ้งแล้ว เดี๋ยวพอไม่มีก็คงจะอยากกิน ขอบคุณจ้า ขอบคุณกำลังใจเด้อ ดื่มน้ำดื่มท้าเด้อ ดื่มน้ำดื่มท้า ฟังเสียงนกเสียงกา สวัสดีจ้า เห็นฟ้าชาแนล สวัสดีสาวยง สาวยง สาวยง จากเหินฟ้านะคะ ขอบคุณกำลังใจ พี่เหินไป โยงทุเรียนมาเหรอคะ จากน้องยงจ้า พี่เหินใบเจ้าบ้านยัง <laughs> ดีครับ บ้านพยุงวงสวัสดีจ้า เหินฟ้าชาแนล ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจ ไหน เหินฟ้าเข้ามาทักทายใครก่อน ทักทายน้องยง เหินฟ้าเข้ามาเห็นแต่น้องยงเหรอ <laughs> ไม่เห็นเจ้าบ้าน ขอบคุณจ้า ไม่เป็นไรเข้ามาก็ถือว่าทักทายแล้วล่ะ เข้ามา แป๊บๆก็ดีใจแล้ว ขอบคุณกำลังใจมากจ้า วันนี้ให้ชมดอก ดอกอะไรนะ ชมดอกไม้สีเหลือง ดอกทองอุไร ดอกทองอุไรจะมีสีเหลืองกับสีชมพู แม่อยากได้ดอกสีชมพูมาปลูก ยังไม่ได้เลยสักต้นเลย ให้ดูทองอุไรใกล้ๆดีกว่า มันงามนักเลย มันงามนักเลยทองอุไรนี่ นี่ เป็นดอกไม้ที่ออกดอกทั้งปีเลย เอ่อ สีชมพูน่ะ มันต้องสั่งในน้องยง มันมีอยู่ ป้าดมเคยเอามาปลูกอยู่ แต่ว่ามัน มันไม่ มันไม่โตให้เราน่ะ เนี่ยสวยมากเลย ชอบดอกมันมากเลย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน บ้านประดมว่าโอ้ยจะเป็น งามหลาย งามคัก งามคัก อ่อนซ้อน